สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Kaikhan Banthung เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะ Kaikhan Banthung นะสิพามาเที่ยวท่งไฮ่ท่งนาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สิพามาเบิ่งไอ้คอกวัวเนาะค่ะเนาะ ซึ่งคอกวัวที่เห็นอยู่นี่นะ ของหมู่เนาะค่ะ เพิ่นมีการไหว้วานจ้างคนมาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เฉพาะค่าแรงนะ 5,000 เด้อค่ะนี่นะ สำหรับคอกวัวอันนี้เนาะค่ะเนาะ ถ้ามองในสายตาก็คือ สวยสมบูรณ์แบบเนาะค่ะ สำหรับคอกวัวเนาะ ค่าแรง 5,000 บาทนี่ ถือว่าคุ้มหรือบ่คุ้มก็แล้วแต่ไอ้สิพิจารณากันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นมีการรับจ้างเฮ็ดคอกวัวนี่ เฉพาะอันนี้เนาะค่ะ ค่าแรง 5,000 เนาะ ค่าแรง 5,000 นี่หมายความว่าอุปกรณ์อย่างอื่นนะ เฮาก็ต้องจ่ายเองเนาะค่ะ ค่ากระเบื้อง ค่าไม้ ค่าหยังจั่งซี้เนาะ คือค่าแรงเฉพาะคนมาเฮ็ดก็คือ เพิ่นเอาแต่แรงงานมาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง อุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนะ เฮาเจ้าของคอกวัวต้องจ่ายเองเนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับไม้บ่พอ อิหยังบ่พอนี่ บอกเพิ่นเนาะค่ะว่าให้ไปเอาหว่างใดหว่างใดนะ เพิ่นไปเอาเองเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ให้ยุ่งยากเนาะค่ะ สำหรับแรงงานเนาะ บอกแต่ว่าไม้อยู่นี่ ไม้อยู่นี่ ให้มาเอาเองเด้อ ถ้าไม้บ่พอจั่งซี้นะ สำหรับคนรับเหมาเพิ่นก็มาเอาเองเนาะค่ะเนาะ สำหรับคอกวัวหลังนี้นะ เบ็ดเสร็จนะ ก็น่าจะหมดหมื่นกว่าบาทเนาะค่ะ คำว่าหมื่นกว่าบาทนี่หมายความว่า ไอ้ค่าแรงนะ 5,000 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ซื้อกระเบื้องเก่ามาเนี่ย กระเบื้องมุงหลังคานี่ เป็นของเก่าเนาะค่ะ 1,500 เนาะค่ะ สำหรับกระเบื้องเนาะ แบบว่ากระเบื้องมือสองเพิ่นขายแผ่นละ 10 บาทเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไม้บ่พอเนาะ พอไม้บ่พอนี่ ไม้ขื่อไม้แปนะมันบ่พอเนาะค่ะ ไม้ข้างในเนาะเนี่ย แถวๆข้างในล่ะ ไม้ขื่อไม้แปอยู่ข้างบนน่ะมันบ่พอเนาะ ก็ต้องมีการจ้างเพิ่นเลื่อยไม้เพิ่มเนาะค่ะเนาะ ที่เห็นเป็นไม้ขื่อไม้แปข้างบนนะ คือเลื่อยเพิ่มเนาะค่ะ เพราะว่าไม้บ่พอเนาะ เบ็ดเสร็จแล้วก็ลงทุนไปที่ค่าเลื่อยไม้นะก็ 5,000 เนาะ ค่าแรงก็ 5,000 แล้วก็ค่าซื้อกระเบื้องมือสองนะ 1,500 เนาะค่ะเนาะ ซื้อตะปูซื้อหยังอีกเนาะ เบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ที่ 12,000 เนาะค่ะ สำหรับคอกวัวหลังนี้เนาะค่ะเนาะ คุ้มหรือไม่คุ้มสำหรับราคานี้ก็แล้วแต่สิพิจารณากันเนาะค่ะเนาะ Kaikhan Banthung เองก็ได้มาเก็บคลิปเล่าให้ฟังเนาะค่ะสำหรับคอกวัวค่าแรง 5,000 เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นของโมเนาะค่ะ Kaikhan Banthung พามาเที่ยวทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ